เมื่อจังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุน้ำท่วมในหลายพื้นที่จึงมีกระแสให้พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเขตการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินอุทกภัยเพื่อเป็นแผนดำเนินการและบรรเทาความเดือดร้อน
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้หน่อยนะ
ในวันนี้ที่ป้ายบริเวณโรงพระเมรุมาศสมเจริญกลางเมืองสุพรรณบุรีมาศนายกกิติยาศักดิ์สว่างชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาภาวดีธิราเทพวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เปิดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลงพื้นที่จังหวัดบ้านโรงครัวพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีสามแห่งประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดราชสีมาอำเภอเมือง ในวันนี้ สภากาชาดไทยที่กองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและคลองสี่สำเร็จแล้ว โรงครัวพระราชทานและกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและของพี่น้องอำเภอสองพี่น้อง และที่โรงครัวพระราชทานกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเทศบาลตำบลท่าระหัดอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
สวัสดีนะคะทุกคน
ในวันเดียวกันนี้ที่โรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
มาคุยกันได้นะ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน แปดพัน กล่องดำเนินการเป็นวันสุดท้าย ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆได้ตั้งแต่วันที่
น้ำตาบอกไม่สวยก็ไม่มาช่วยหนู
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป
มาช่วยหนูเลย
สำนักพระราชวังขอแจ้งเปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆ ดังนี้ พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
พี่พีสวัสดีนะคะ
พระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ
ขอบคุณนะคะ
โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป
หนูมีพีเคอีกรอบหนึ่งนะ อย่าลืมมาช่วยหนูนะ
ส่วนพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินจะเปิดให้เข้าชมได้ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย ทันทุกเหตุการณ์กับรายการข่าวทางช่อง พี พี ที วี นะคะ
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รอบโลกเดลี่ค่ะ วันนี้ที่ต้องรู้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับดิฉันกรุณาบัวคำศรีและข่าวของเราในคืนนี้ค่ะ โครงการอาหารโลกเตือนชาวอัฟกันครึ่งประเทศจะขาดแคลนอาหารในอีกไม่นานนี้ ปัญหาว่างงานความอดอยากทำให้บางครอบครัวต้องขายลูก ด้านเพนทากอนของสหรัฐเตือนกลุ่มก่อการร้าย ไอซิส เค กำลังแข็งแกร่ง และอาจจะโจมตีตาลิบันรวมถึงสหรัฐได้ในเร็วๆนี้ วุฒิสภาบราซิลมีเสียงข้างมากลงมติให้สอบสวนเอาผิดกับประธานาธิบดีจาอีร์
พีเควันไหนสามสิบเอ็ดค่ะเวลาเดิมสองทุ่มค่ะ
บอลโซนาโร ในข้อหาฆาตกรรมหมู่และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติหลังล้มเหลวในการจัดการกับปัญหาโควิดทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับที่สองของโลก
ทำไงให้ฝนหยุดตก น่าจะลงแล้วก็ขึ้นใหม่ ขอบคุณนะคะพี่เอส พี เควันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
นับถอยหลังอีกเพียงสี่วันเรื่องสำรวจความพร้อมของไทยต่อทันต่อเนื่องเป็นวันที่หกแล้ว
สามสิบเอ็ด
แต่อย่างไรก็ตามมีพื้นที่ใหม่ที่ต้องจับตาก็คือจังหวัดจันทบุรีซึ่งวันนี้อยู่ที่อันดับห้าของประเทศที่มีผู้ติดเชื้อ
หยุดร้องไห้ได้แล้ว หลังครึ่งชั่วโมงนะคะ หนูต้องลงแล้วขึ้นใหม่มันถึงจะหาย
สามร้อยห้าสิบแปดราย ที่ต้องจับตาเพราะว่าที่จันทบุรีมีคลัสเตอร์การแพร่ระบาดมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองคลัสเตอร์
รอลงทีเดียวดีกว่า
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างและแรงงานข้ามชาติ ส่วนที่สี่จังหวัดภาคใต้ซึ่งก่อนหน้านี้มีตัวเลขที่ค่อนข้างสูง แนวโน้มตอนนี้เริ่มทรงตัวแล้วก็ลดลงค่ะ
จากที่ประชุมเนี่ยได้มีประเด็นสำคัญสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือมีการเร่งรัดให้มีความครอบคลุมในการฉีดวัคซีนให้เพิ่มขึ้น ทั้งในกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปดนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้หน่อย
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาและก็แรงงานในพื้นที่ สำหรับในเรื่องที่สองนะคะ ก็คือต้องมีการจำกัดวงไม่ให้มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างก็พบว่า
แป๊บนึง พี่แมวสวัสดีนะคะ
เป็นการระบาดในระดับครอบครัวชุมชน โดยเฉพาะตลาดนะคะ แล้วก็มีรายงานจากสถานประกอบกิจการเป็นระยะระยะเช่นร้านอาหาร ร้านน้ำชานะคะ
คนที่ได้รับวัคซีนในประเทศไทยตอนนี้เข็มสองนะคะ นับเฉพาะเข็มสองมีแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดสี่ ของประชากรทั้งประเทศ ส่วนอีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องการเปิดโรงเรียน ซึ่งตามกำหนดของกระทรวงศึกษาสัปดาห์หน้าจะต้องเริ่มเปิดเทอม
โอ้ยนี่ไงมันหายไปแล้ว หายไปได้ไงอ่ะ
แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าโรงเรียนไหนสามารถเปิดได้หรือไม่อย่างไร
ไม่เห็น
วันนี้ในการแถลงนะคะ ผู้ช่วยรองโฆษกสบคได้พูดถึงการเร่งฉีดวัคซีนในนักเรียนครูเพื่อเตรียมเปิดเรียนแบบออนไซต์ด้วย
กดสองรอบได้ไหมครับกดอะไรอ่ะ
โดยมีการระบุว่าเป้าหมายสำคัญของการฉีดวัคซีนตอนนี้คือกลุ่มนักเรียนและครู
หน้าแดงสวยดี
ล่าสุดนักเรียน
สวยตรงไหน
หนึ่งล้านเก้าแสน คนหรือร้อยละ สี่สิบสองจุดแปด ได้รับวัคซีนแล้ว ล่าสุดที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขมีมติเห็นชอบค่ะ
กดสองรอบ
ให้สถานศึกษาจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และพื้นที่ควบคุมจะต้องให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนครบสองโดสอย่างน้อยร้อยละแปดสิบห้า
ติดตามสองรอบ มันก็เด้งอะดิ
จึงจะเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ก็จะใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ค่ะ
มันก็เป็นอันอะดิ มันก็ไม่ได้ติดตามกันนะ
เมื่อเช้านี้ในที่ประชุม อี โอซี
ไม่ได้ต้องกดรอบเดียว
กระทรวงสาธารณสุขได้มีการรายงานข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็ได้มีการเห็นชอบให้สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ และพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีแดง
หนูจะลงแล้วนะทุกคน
ต้องให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา
ลงสี่สิบ สองทุ่มสี่
ได้รับวัคซีนครบสองโดส อย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จึงจะมีการเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้
สรุปเกณฑ์ที่สบคแถลงวันนี้ก็คือโรงเรียนไหนที่จะเปิดเนี่ยจะต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อยร้อยละแปดสิบห้าจึงจะเปิดได้ แต่ว่าทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันนี้ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการเปิดเรียนเช่นเดียวกัน บอกว่าโรงเรียนไหนจะเปิดได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงเรียนและความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
จะนอนแล้วเหรอ จะไปทำงานต่อค่ะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้ทางสพฐจะสามารถบอกได้ว่าจะเปิดได้กี่โรงเรียน
มีการบ้านเยอะไหม
ซึ่งเลขาธิการของกพฐระบุนะคะว่าไม่ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นอย่างไร กระทรวงจะเปิดภาคเรียน หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ตามปกติ แต่โรงเรียนไหนจะจัดการเรียนแบบออนไซต์ก็จะประเมินจากความพร้อมของโรงเรียน และประเมินจากพื้นที่การแพร่ระบาดว่าอยู่ในพื้นที่ไหนตามโซนสี โดยการฉีดวัคซีนของครูโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงและแดงเข้ม ครูและบุคลากรจะต้องฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มร้อยละแปดสิบห้า ส่วนเด็กประถมที่ยังไม่มีสิทธิ์ได้ฉีดวัคซีนทางเลขากพฐก็ระบุว่าเรื่องวัคซีนไม่ได้เป็นเงื่อนไข แต่ว่าจะเน้นที่ผู้ปกครองกับครูเป็นสำคัญ เพราะว่าเด็กตอนนี้ยังไม่สามารถรับวัคซีนได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในพื้นที่สีแดงและสีแดงเข้ม ถ้าครูฉีดวัคซีนมากกว่าร้อยละแปดสิบห้าขึ้นไปก็สามารถเปิดเทอมได้
อ๋อตอนตอนนี้ผมได้ให้ได้ดำเนินการแจ้งให้กับสำนักงานเขตพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ย
ทำงานอะไรบอกเลยว่าขอบคุณนะคะพี่เกี้ยนอีกับกอบ
ได้ทำการเป็นตัวกลางในการสำรวจและก็เสนอไปยังคณะกรรมการจังหวัด
มันเป็นการบ้านค่ะไม่ใช่งานแบบ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับจะมีตัวเลขทั้งหมดทั่วประเทศว่าเปิดได้วันที่หนึ่งเท่าไหร่วันที่สิบห้าเท่าไหร่หนึ่งธันวาเท่าไหร่ และถ้าเราจะทยอยเปิดยังไงคือคือประเด็นวัคซีนไม่ได้เป็นเงื่อนไขสำหรับเด็กครับเด็กไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ให้มาเรียนออนไซต์ได้ เด็กเด็กประถมก็เช่นเดียวกันครับ
ดูนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่ เป็นข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้ครูได้รับวัคซีนแล้วร้อยละ แปดสิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนนักเรียนที่แสดงความประสงค์เข้ารับวัคซีนทั้งหมดตอนนี้รับไปแล้ว ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า ของคนที่แสดงความประสงค์ที่มีอยู่ สามล้านแปดแสนสามร้อยยี่สิบสาม คนค่ะ หนึ่งพฤศจิกายนนอกเหนือจากจะเป็นวันเปิดเรียนของหลายโรงเรียนแบบออนไซต์แล้วก็ยังเป็นวันเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นครั้งแรกหลังจากที่เราต้องมีเงื่อนไขมากมายให้กับคนที่จะเดินทางเข้าต่างประเทศ ซึ่งวันนี้ก็มีการซักซ้อมเตรียมความพร้อมกันนะคะ เนื่องจาก ห่างหายไปนานนะคะสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวก็มีการจำลองเหตุการณ์โดยมีการให้ผู้โดยสารสมมุติจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนี่เป็นผู้โดยสารปลอมๆนะคะเดินทางมาจากประเทศเยอรมนีด้วยเที่ยวบิน เอฟ เค ห้าห้าห้า แล้วก็ลงจอดที่เกต สี่หนึ่ง จากนั้นก็จะต้องมาผ่านจุดคัดกรองที่อาคารเทียบเครื่องบินเพื่อสแกนคิว
ขอบคุณนะคะพี
อาร์ Code ที่เรียกว่า Thailand Pass ซึ่ง
่
คิวอาร์
พี่อะไร
Code Thailand Pass จะถูกนำมาใช้เป็นระบบของหนังสือรับรองการเดินทางเข้าไทย
พี่มิเหรอ
เสร็จจากการสแกน
พี่ตอแตกสวัสดีนะคะตั้มไม่มีอะไรพูด
คิว อาร์ Code แล้วก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิถ้าใครมีอุณหภูมิสูงกว่าสามสิบเจ็ดจุดสามองศาเซลเซียส
ขอ ตัวไปขอตัวไปนอนก่อน
ก็จะถูกแยกไปตามขั้นตอนของกระทรวง
เล่นเกมเหรอเปล่าคะ
โดยเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศจะเป็นผู้ดูแล
พี่โจโจ้สวัสดีนะคะพี่ตีอะสวัสดีค่ะ
ส่วนผู้โดยสารที่ผ่านไปก็คือไม่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจหนังสือเดินทางที่จุดตรวจหนังสือเดินทางขาเข้าโซนสาม
ทุกคนหนูลงสองทุ่มสี่สิบนะ
แล้วจากนั้นก็ไปรอรับกระเป๋าสัมภาระที่สายพาน จากนั้นก็เดินผ่านจุดตรวจศุลกากร พอหลุดจากศุลกากรก็จะมาที่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า รอพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อเดินทางไปโรงแรมที่พักตามที่จองไว้ กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ผู้โดยสารลงจากเครื่องจนมาถึงจุดที่จะขึ้นรถนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีต่อนักท่องเที่ยวหนึ่งคน ซึ่งวันนี้ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณกิติพงศ์กิติขจรก็ได้ยืนยันถึงความพร้อมในการให้บริการ
วันนี้ได้มีการเตรียมการนะครับซักซ้อม เป็น เที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายของสนามบินสุวรรณภูมิต้องกราบเรียนว่าการทำงานทุกภาคส่วน วันนี้ท่านพี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นแล้วนะครับว่าตั้งแต่ผู้โดยสารเดินทางเข้ามา ก็จะต้องพบกับการตรวจของกรมควบคุมโรคซึ่งจะใช้วิธีการตรวจ Thailand Pass หรือเราก็จะมีบางส่วนที่จะต้องตรวจของ ซี โอ อี นะครับผู้โดยสารทั้งทุกท่านเนี่ยจะต้องผ่าน การคัดกรองตรงจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของการเข้าประเทศเราที่จะต้องยกเว้นการกักตัวของ สี่สิบหก ประเทศที่รัฐบาลประกาศไป
และคุณสมบัติของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไทยได้แบบไม่มีเงื่อนไขหรือว่าไม่ต้องกักตัว ก็คือจะต้องเป็นคนที่อยู่ใน สี่สิบหก ประเทศที่รัฐบาลไทยกำหนดว่าเป็นกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำ อันที่สองคือได้รับวัคซีนครบเกณฑ์ตามองค์การอนามัยโลก และอันที่สามมีใบรับรองผลตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยต้องไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทาง และอันที่สี่ก็คือต้องมีประกันสุขภาพอย่างน้อยห้าหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
สวัสดีนะคะทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้หน่อยนะ
อันที่ห้ามีใบจองโรงแรมที่ได้มาตรฐานชา
ด้านบน
และอันที่หกต้องยื่นเอกสารการเดินทางเข้าไทย
หนูจะลงแล้วนะ
ผ่านระบบ Thailand Pass ที่เว็บไซต์
คะทุกคนค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทที
เจอกันพรุ่งนี้นะ
พี ดอทคอนซูลา ดอท จี โอ ดอท ที เอช วันนี้ตำรวจปคบได้ร่วมกับทางองค์การอาหารและยาเข้าจับกลุ่มคนที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยนะคะและตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในการนำยาฟาวิพิราเวียซึ่งเป็นยาที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด
พรุ่งนี้สี่โมงนะคะทุกคน จะไปแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันสี่โมงนะสามโมงครึ่งสี่โมงประมาณนี้ค่ะ
สิบเก้ามาขายออนไลน์นะคะซึ่งตอนนี้กำลังมีการสืบสวนสอบสวนว่านำยานี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้อย่างไรเนื่องจากเป็นยาที่ต้องผ่านการตรวจสอบค่อนข้างเข้มงวดก่อนที่จะนำออกมาจากระบบได้ค่ะโดยการตรวจค้นก็เกิดขึ้นในแปดจุดของพื้นที่กรุงเทพ